สวัสดีครับ
จ้า จ้า
มาตามหาอีนี่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ไปตามหากัน ไปเร็วค่ะ ก็มาอยู่ในหน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับครับ ไปคำติด ตอนนี้ผมได้ย้ายเข้าไปใช้แอชทุยกัน ซะแล้วแก
ฉันชื่อสาว วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ
กดพร้อมไปก่อน
โห
เรียบร้อย
โกโก้โกโก้
เดี๋ยวให้ดูไอทีมแป๊บ ปรับกล้องเสร็จแล้วโอเคน่าจะเห็น ticket กัน
โก้
เออใช่โอ้จีจี
ไม่นะ
ถ้าดูของ
เออใช่
บักเวนี่โอ้แล้วแม่งมันดันเอา
ไม่รู้แล้วซื้ออะไรซื้ออะไรเนี่ย
อุ้ยเอาช็อกโกแลตกล่องมาแทนดีกว่า เอาของกลางๆเข้าตัว
ทำไมในกล้องยาต้ามัน ฟ้าแล้วนะ
ยาต้า skin เทคก็คือยาต้า skin ฝัก มาลิตาโพนี่มาลิตาโพนี่ด้วยพลังแห่งมิตรภาพ จีจี
จีจ่อย แล้วอีกตัวมันคือตัวอะไรวะ
ปุ๊
คนนี้นี่ มันเป็นคอนนี่ เร็วเกิน
โอ้ โดนขโมยของ มาเวลมาเวล โอ้รู้อยู่ว่าอินนี่มันผิดบอกปะ
ไอตายหน้าหมด เหนื่อยใจกับไอ้นี่มากๆเลย
ปัญญาอ่อนมาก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 ของมาก มาขายของทำไมของมันก็ไม่รู้ชั้นสองเร็วเร็วเร็ว
ไปนี่
นู่นไงสว่าง โคตรโคตรโคตร ทำไมมันสูงได้นี่ เจออยู่พอดี เจอเครื่องแล้วเร็วเร็ว อีกสองตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนอีกสองเครื่องสุดท้ายมันอยู่ไหน
ไปนี่กับกุ๊ก
โหตาย
โอ้ my god
โดนหนังหน้าเล็บนี่ชิบหาย
เออ
อีกตัวนึงคือกูบี้นะคะทุกคนเอ้าใจหมด กูบี้ กูบี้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 อยู่ไหน เครื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ กูบี้อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ที่ไม่ค่อยเจอมันเพราะมันเดินโคตรช้าช้าอย่างกระเต่า ไม่มีเครื่อง หน้า
อายเริ่มระแวงมาแล้ว
ลิฟต์หรือเปล่า กูมันอยู่ไหนวะ
คนระแวงอ่ะ
อีกูมันอยู่ไหนโผล่หัวมาให้ดูหน่อย
คลิปโคตร เอ็งไปอยู่ไหนแล้วครับ
ลูกนี้เจอตัวแล้ว
นี่ไง
ดีที่มันอ้อเจอแล้วเจอเครื่องแล้ว
กันเข้าห้องด้วย
มาลิตโพนี่มาลิตโพนี่ด้วยพลังแห่งมิตรภาพมาลิตโพนี่ เรียบร้อยผ่านชั้นกูบี้มาได้แล้ว ก็ตามเคย เท็กซันวี กลับมาดี การก็เลือกเท็กซันวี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 
เป็นสองคน
ได้พักรอบตูจ้ะ ดูกันจะเจอเอสโตเปล่า
ถ้าเจอเชอรี่ล่ะ วานหมูอ้ายป๊อปปี้
แล้ว
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มากับป๊อปปี้ ดอกจอก แต่ว่าไม่รู้หรอกตัวอะไรบ้างแต่ที่รู้คือป๊อปปี้มา
เจอเครื่องกลางแมปแล้วก็เคลียร์
น้องป๊อปปี้เดินมาตรงกับลูอี้
โอ้โหตัวมันโคตรง่ายอ่ะ
เออใช่ถ้ายังมีคนใดคนหนึ่งโดนตีอีกก็
ไม่ต้องเล่นละเกมนี้
ไม่รู้ ไม่รู้จะให้ง่ายไหนเลย
โคตรง่ายเลยเดชี่แต่ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะ ตามนั้น เจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วเจอเครื่อง
ไอก็เจอแล้ว
หน้าลิฟต์อยู่เครื่องหนึ่งนะ
ใช่ ไอเจอแล้วไอเจอแล้ว
อาก็เจอแล้ว มาลิตโพนี่มาลิตโพนี่
มาจนโพนี้มาจนโพนี้
คุณได้รับสิ่งนี้ ตอนนี้ก็รอ อีเวนต์นี่ปั่น อย่าว่านะยำขัน ทำไมต้องไอบ้านด้วยอ่ะ ของปัญญาอ่อนมาก
กะ
โอ้ยอ
แต่ว่าไออยากได้
เอ้า ชั้นสิ ไฟดวบ
จิมโบมา
โป๊ะโป๊ะ ฉันมืดเหมือนเดิม จะไม่ปรับกราฟิกนะ เพื่อความยาก จะไม่ปรับกราฟิกเด็ดขาด
เจอเครื่องแล้วแต่ว่าต้องรอชิมโปมันไปก่อน
พอเยต้าแบบไฟก็สว่างอยู่แล้ว ลูอี้กับป๊อปปี้กับชิมโปเหรอ ป๊อปปี้กับชิมโป ก็ดีกว่าอีกกู ช่างมันเถอะ เจอเครื่องแล้วกลางแบบซะด้วย แต่ไม่ใช่จุดเดดเอ็นอะ โอ้สองเครื่องเลย
ขอเครื่องนึง
ก็ปัส เรียบร้อยไอชิมโป โดนชิมโปยับเลยอะ ยับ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  ปัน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 
เอ้าก็ใช้นี่ไง ไอ ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อ ครั้งก่อนที่มันมาขายอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์สักอย่าง
ไม่ต้องเลือกครับจบไม่ต้องเลือก จบ ไม่ต้องเลือก
ฮะ เลือกให้อัตโนมัติ
ก็จริง มันเลือกให้อัตโนมัติดีมัดดีมัดดีมัดโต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 สาหู
พี่ฉามาพี่ฉามา
กับตัวอะไรก็ไม่รู้
กับผีหลอกยาหลอนหยอกหยอก
ที่ชาที่ชา โอ้ ตัวทวิตเตอร์โคตรอ่อนอ่ะโดนตีได้ไงวะ
ผมอยากจะเซนว่า
โคตรสว่าง ช็อกโกแลตมา
ก็เป็นตุย
กับเพื่อนตัวเอง กับวัดใจยัตตะ ปั่นปั๊บปั่น มันดรอปของยายแต่สิแกก็ช่างมันเถอะ จูบหลบจูบหลบจูบหลบ เพื่อ
ไม่รู้
มันต้องไปทำมัน อยากกระโดดถีบหน้ามันวะ
อยากกระโดดถีบหน้ามัน
ดูสิ ออกไปเลย อีคูดูตาตูกวางกวาง
ที่แกน
ที่แกน นี่แหละ อุ้ยยะตะ โดนมันต่ออีกแก้ว โดนทวิตเตอร์ปัญญาอ่อนต่อสองครั้งแล้วนะ ทวิตเตอร์ปยอ ทีแกน โหเอียต้ามันเข้าไปในห้องเดทเอ็น ออกมา ออกมา ทีแกมันวิ่งไวอะ ยังไม่ได้ปั่นเลยสักเครื่อง แล้วอีนางทีแกนไปกว่าจะได้กัน เกลียดทีแกนว่ะชอบขโมยเทป สว่างมากเลยอะไอ้ skill check อะ ดูสิ ดูสิ นี่คูตูตาตูว้าว โอ้กดพลาด ดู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  มาดูกันว่ามันจะให้การ์ด Thank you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  ความทนทานกับวิ่งได้ดีคือ มันก็10หน่วยเหมือนกันนั่นแหละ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  กู
โอ้โน
กู
โอ้โนฟัง มานะไม่
Fuck you Fuck you อีกู
มันจะเอาให้เราไม่ไปต่อเลยหรือไงฮะ
พึ่งชั้น7ไอ้กู
กะจะไม่ให้
รู้แล้วว่าใครทำไฟดับ
มา
เกือบโดนเกือบโดน กูไม่อยากเจอมึงในฉันเปิดไฟ พ่อมึงตาย
เกือบ รอดไป เฮ้
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ไม่ เดี๋ยวค่อยไป กันตรงนั้นต่อ มาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนั้นน่ากลัว แต่กลัวเกิน
อีกรุ๊ปอยู่ไหนวะ
มันเดินไปทางนู้นอ่ะ
ตายแน่ตายแน่
กะจะไม่ให้ผ่านเลย น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
ว้ากล่องยาอัตชี
ชิงชิง กันไปแค่2เครื่องอะ ยังไม่เจอเลยอีก1เครื่อง เพราะอีก2เครื่องอยู่ใกล้ลิฟต์หมด หรือว่าอยู่หน้าลิฟต์กัน3เครื่องแล้ว เพราะตอนนั้นที่ไฟยังไม่ดับก็ ไม่เห็น โดนใครโดนใคร
ไว้
ชูชีวิตเรา ชัดเจนอยู่อีกฝั่ง What the heck นู่นกรุ๊ปอยู่นู่น
เกือบ
ทุงทุงทุงมันกำลังมันเดินทุงทุงทุงไปอยู่ เราว่าน่าจะอยู่อีกฟากนึงแน่เลย ใช่ปะ คิดว่า เจอสักที อีก2เครื่องอยู่หน้าลิฟต์นะ กรุ๊ปอยู่นี่
หลบแป๊บ ใกล้พอแล้วโว้ย
จำไม่ได้ทางอยู่ไหนวะ จำทางไม่ได้ จำทางไม่ได้ ตรงนี้ปั่นเสร็จยัง ปั่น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  เพิ่งชั้น7นะเนี่ยเจอไอ้กรุ๊ปชั้นมืด เสียกองพยาบาลตั้งชั้นเมื่อกี้ละ เมื่อกี้ตัวโคตรกากแต่ว่าด้านโดนดีทีกันโจมตี เดนดี้สำรวย
ได้เวลากินรีเสร็จแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย เชลลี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 
ไอ้ฮิปโป ไม่ใช่เองหน่อย
ชิบหายแล้ว
บรา
ไม่ได้จะวิ่งตัดมันสักหน่อย ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ มองไม่ทัน รีบกันจัดเครื่องแล้วก็ไปดีกว่า
แต่อาอยากได้รีเฉิร์ตอะ
วันนี้มันเป็นวัน
ของ คู่จิ้นมัน
ของวีไม่ใช่เหรอ
ของคู่จิ้นมัน
แล้วเอง คู่เจนบ้านใครเลส
เออ
ว่าแล้วมันจะมี ถ้าเราได้ยินเสียงนี้ก็แปลว่าเชลลี่ เราสามารถล่อเชลลี่ได้ด้วยนะ เชลลี่มันเดินอยู่แค่20กว่าเอง
แต่พวกเราล่ะ
ส่วนเราอ่ะ เยอะกว่ามัน ถ้าเราวิ่งนะ หนีมันได้คนง่ายต้องการ research พอดี
แล้วตานีน่าล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดือด ห้าเครื่องอยู่ใกล้กันอะ เหมาะเลยกับการเก็บ research อย่างง่ายดาย3เครื่องอยู่ใกล้กันมาก อีเชล ตกใจ
ตกใจ
raptor มันมาขู่อะไรแถวนี้ ส่วนไอ้กุ้งนี่ก็ไปไกลๆได้แล้วรำคาญเห็นหน้าอยากกระโดดถีบ
เดี๋ยวถ้ามันมาบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะกลายเป็นกุ้งย่าง
ใช่ เชลลี่ ไม่ใช่ อีเชลไม่ใช่เอง กุ้งทอดเจอกุ้งแล้วเอ้ยไม่ใช่กุ้งไม่ใช่เจอกุ้งเจอเชล เชลมาเดินเป็นตรง dead end อะดูสิ ไอเชลมาเดินไปตรง dead end จริงๆเดี๋ยว เพนก่อนดีกว่า อีนี่มีโคตรช้า
หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนวะ ไปไหนอะ
อยู่ก็หายตัวไปเลย
แต่เสียงมันอยู่ใกล้ๆอะ
เนี่ย
อยู่หน้าลิฟต์ปะ
แกได้ดิไหม
เดี๋ยวขากลับขากลับ อันนี้ก็คือคนที่อยู่ข้างหน้า
เวลามัน
นี่ก็คือคนที่อยู่หน้าห้อง
เดินเลย
นี่ก็คือคนที่อยู่หลังห้อง จบแล้วการเล่นมุกได้เวลา ตอกย้ำรีเสิร์ชอย่าเพิ่งปั่นเสร็จ อย่าเพิ่งปั่นเสร็จนะ ให้มันใกล้เสร็จก่อนให้ใกล้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปตามหาเชอรี่
มันก็อยากไหมอ่ะ
ตอนนี้โดนเชอรี่ลุมประชาทัณฑ์เกือบโดน เกือบโดน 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 เกือบตายไปแล้วไหมล่ะ
เออใช่ไหม
สู้ กุ้งกุ้งกุ้ง
อะไร
ก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
ไง
รอไปหน้าลิฟต์นะ เรียบร้อย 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 สปาร์คบักมาเลย ฮะดูนไป จุดจรดจุดระเบิด
วงจรจุดระเบิด
ไม่ได้จุดระเบิดเลยเหรอ
ส่วนรถกูดาวก็คือฝึกซ้อม
ต้องฝึกซ้อมไม่ใช่ ซ้อม ไม่ได้ยินเสียงตัวมิน
67
กูเกลียดฉันนี่ไอเกลียดฉันป๊อปปี้มา กับตัวอีหยังไอเบอร์ลูกับตัวหยางมากับตัวหยาง
อยากกินเค็มแบบนั้น
ไอโอ้ยเพิ่มอย่าเดินมาอย่าเดินมาสตาลิน่ามาสตาลิน่าหมดสตาลิน่าหมดสตาลิน่าไออยู่เข้าหอ
นั่นคือหอ
หอคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีค่ะมันจะยาวเกินไปแล้ว 20 นาที